สวัสดีพี่น้องค่ะ มื้อนี้ขวัญเรือน channel มาในรูปแบบของรับบทเป็นช่างประปาค่ะ และปัญหาของเฮาก็คือว่ามันมีการรั่วซึมของน้ำนะคะ ออกจากตรงผนังค่ะ ก็เห็นมาโดนละละ สังเกตจากบิลค่าน้ำนำนะคะ จากปกติจ่ายส่ำนี้ แต่ว่าเดือนสองเดือนมาเป็นหยังค่าน้ำเฮาคือเพิ่มขึ้นนะคะ เฮาก็เลยหาสาเหตุจนเจอค่ะ แล้วกะมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีนะคะ เป็นเวลาที่จะต้องชำระคดีนี้ค่ะ ด้วยความที่ว่าเฮาก็อยู่บ้านผู้เดียวนะคะ เป็นผู้หญิงตัวน้อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็เลยจะต้องลงมือทำเองค่ะ โชคดีที่เราซื้ออุปกรณ์สำหรับทากาวเนี่ยค่ะ กาวทาท่อประปานี้ไว้นะคะ มีในบ้านอยู่ 3 อันพอดีค่ะ ก็เลยลงมือทำโดยการศึกษาจาก YouTube นะเพื่อนๆ ข้อยก็มี YouTube นี่ล่ะ เป็นครูบาอาจารย์เนาะนะคะ เอาค่ะ ลุยค่ะ นะ เทนขวัญเรือนก็เลยลงมือค่ะ ตามคลิปเลยค่ะ หนูก็ไม่ได้มีอะไร 1 2 3 4 หรอกนะคะ รู้แต่ว่าสเต็ปแรกเราจะต้องแกะมันออกมาดูก่อนว่ามันไปมีจุดบกพร่องหรือว่าเราจะต้องแก้ตรงไหนนะคะ นี่ก็ใช้เวลาหมุนนานพอสมควรนะคะ กว่าจะแกะอีเจ้าก๊อกตัวที่ติดผนังออกมาได้นะคะ พอเฮาแยกแยะนะคะ หลักฝักบัวออกจากก๊อกน้ำได้นะคะ มันก็จะมีกาวค่ะ สีขาวๆ ที่เพื่อนๆ เห็นเนาะ ขวัญก็ทำการแกะออก ลอกออกจนเบิดค่ะ ทั้งที่เป็นโตสายยางของฝักบัว แล้วก็โตที่เป็นโตก๊อกน้ำนำนะคะ เอาออกให้มันเบิด เช็ดให้แห้งนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่กาวอันใหม่พันเข้าไปค่ะ ถ้าผู้ใดนะคะ อยู่ห้องอยู่หอผู้เดียว หรือว่าอยู่บ้านคนเดียว บ่อยากจ้างช่างนะคะ ก็ลองศึกษาจาก YouTube ก็ได้ แต่ว่าถ้ามันเหนือบ่ากว่าแรง ก็เรียกช่างเถอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเสียน้อยไม่ว่า <laughs> ให้ข้อยหัวแน่ มันจะได้เสียค่าซ่อมแซมหลายกว่าเก่านะคะ เอาเป็นว่าถ้ามันทำไม่ได้เราก็จ้างเถอะนะคะ แต่อันนี้ด้วยความที่ตัวขวัญเองก็อยากเรียนรู้อยากลองทำเหมือนกันค่ะ เป็นความท้าทายของขวัญเหมือนกันว่าจะสามารถทำการซ่อมแซมอีเจ้าตัวนี้ได้ไหม ขวัญก็เลยเลือกที่จะลงมือทำเองนะคะ นี่เลยหลังจากที่ขวัญนะคะ ลอกอันเก่าออก กะทำการพันอันใหม่เข้าไปค่ะ จนเต็มเนาะ พอพันตรงนี้เสร็จสักพักหนึ่งเราก็จะหมุนประกอบร่างเข้าไปค่ะ และในขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะประกอบร่างของฝักบัวเข้ากับก๊อกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะหมุนเข้าไปในโตผนังของห้องน้ำเฮานั้นนะคะ เฮาก็จะต้องเอาก๊อกน้ำมาพันกาวอีกเทื่อหนึ่งคือกันค่ะ เพราะอิหยัง เพราะให้ก๊อกน้ำของเฮาหมุนเข้าไปในโตวาล์วนะคะ ของผนังห้องน้ำได้ แล้วก็เขาเอิ้นหยัง แน่นหนากว่าเก่านะคะ จะได้บ่มีการรั่วซึมของน้ำประปาออกมาค่ะ ก็หมุนหมุนหมุน ขวัญใส่ม้วนนี่หมดม้วนเลยนะคะ บ่รู้ว่าผลลัพธ์สิออกมาเป็นจั่งใด กะอยู่ในขั้นของการทดลองคือกันค่ะ มันก็ใช้เวลาโดนอยู่เด้อค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าช่วงเวลาที่เฮารอคอยมันก็มาฮอดแล้วเนาะ เฮาสิต้องเอาเจ้าโตก๊อกน้ำที่เฮาพันด้วยเทปกาวน้ำแล้วเนี่ยไปหมุนค่ะ หมุนเข้าแล้วบัดตานี้เฮาก็มาลองเด้ค่ะ ย่างออกไปนอกบ้านแล้วก็ไปเปิดวาล์วน้ำนะคะ หน้าบ้าน ผลลัพธ์ก็เป็นจั่งซี้ค่ะ ก็พอได้อยู่เด้เนาะ อันนี้ขวัญบ่ได้เปิดเต็มสตรีมเด้อค่ะเด้อ แต่ก็จะปิดไว้ก่อนเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นจั่ง